มันไม่บินหรอก มันลืมไปแล้วมันบินได้ ไปเร็ว ไปเร็ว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 หนีมันเร็ว
เจ็บ
<laughs> มาทำไมในป่าเนี่ย ไปเลยกลับไปเลย ไปดูไก่พ่อไป อ้าว
มันไว้
<laughs> จะเล่นกับพี่เหรอ ฮะ
ไม่เล่น
เล่นกับเฟย่าเหรอ ไปเฟย่า ไปจักรยานก่อน <laughs> ขี้ฉาว่ะ เอาจักรยานลูก
เก็บไว้ก่อน
เออเออ ไปปั่นปั่นปั่นกลับปั่นกลับ
น่าสนใจ
อ่ะเดี๋ยวป้าจับไว้แล้วลูกปั่น ไปเลยปั่นขึ้นไปขึ้นขึ้นจักรยานปั่นไป เดี๋ยวป้าจะจับไว้ ขึ้นไปนี่ ขึ้นจักรยานเข็นไปก่อนเข็นเข็นไปก่อน เข็นไปไกลๆก่อน เข็นไปเข็นไปอีก เข็นไปตรงนู้นก่อนเร็วๆเดี๋ยวป้าวิ่งตามไป อ่ะงั้นขึ้น อ่ะขึ้นเลย ฝากอย่าพึ่ง อ่ะลุกขึ้น ขึ้นนะปั่นหนีมันเมื่อกี้
ไม่ถึง
ไอ้ฝักชอบมาแกล้งพี่ว่ะ อ่าอ่าฝักนั่งนั่งรถก็ได้อ่ะ นกขี้จ๋า เออวิ่งวิ่ง วิ่ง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 
น้องจักรยานในน้องไก่ จอดจักรยานไว้นี่
อ่า โอเค ป้าอุ้มไปได้ ดูดิมันจะทำยังไง เร็ว เร็วเร็วเร็ว แลบลิ้นด้วยมัน อย่าไปจิกจักรยานเขานะ
กับมันไว้ในเล้าไก่
เออ เร็ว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  ลงไปเลยเขาจะปั่นจักรยานกัน มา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 
มันขี้ใส่ตะกร้าหนู ออกมา
<laughs> มา
มันขี้ไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว หนีหนี ฉันอยู่นั่นเลย อยู่นั่นเลย <laughs>